ครับผมนายวินัย พันคำ กำนันตำบลป่าโมง ครับสำหรับวันนี้ พาพี่พาน้องมาเบิ่ง การปลูกพืชผักสวนครัวตามแนวพระราชดำรินะครับ ปลูกทุกอย่างที่กินกินทุกอย่างที่ปลูก เฮ็ดเป็น ผู้นำเฮ็ดก่อนพาพี่พาน้องเฮ็ดแล้วก็เฮ็ดเป็นตัวอย่างนะครับ คือ เฮามีถนนสายวัฒนธรรม แล้วก็ถนน ปลูกคนฮักกันปลูกผักกินเองนะครับเป็นการแบ่งปันเป็นการ สร้าง ความมั่นคงทางอาหารให้เฮาได้อยู่ได้กินนำกัน เบิดบ้านเบิดเมืองนะครับซึ่งเป็น ผมเป็นครัวเรือนผู้นำต้นแบบพาพี่พาน้องเฮ็ดนะครับ ครัวเรือนพี่แมป
จ้ะ
ปลูก ทุกอย่างที่กินกินทุกอย่างที่ปลูก เอาเลื่อนงอกงามให้เป็นหน่วยให้ได้ผลผลิตให้เจ้าของเงินคนได้กิน ให้เป็นอาหาร เลี้ยงครอบครัว หลังจากนี้ก็จะพาพี่น้องย่างชมตามถนนแต่จะไปเบิ่งครัวเรือนต้นแบบที่เพิ่นเฮ็ดได้ประสบผลสำเร็จ โดยที่บ่ได้เพิ่งห้านค้านะครับ กินอยู่ในหัวในสวนเฮาเลยบ่ได้มี สารพิษสารเคมีใดๆทั้งสิ้นนะครับคือผักกะเพรา นะครับใส่ ผัดปลาดุกผัดปลาคอใหญ่ นะครับให้เป็น อาหารที่เฮาเฮ็ดได้หากินได้ตามธรรมชาติ ตามที่เฮาปลูก ทุกอย่างที่เฮาปลูกปลูกทุกอย่างที่เฮากินนะครับ มานี่ก็สิเป็น บัก สีดานะครับกำลังห่อโดยบ่ใส่ยาห่อเอามันจังบ่เกิดหนอน นะครับ อันนี้ครับ ผู้ที่ไข่ก็เพิ่งจะเริ่มปลูก บักย่อ เอาใส่นึ่งปลา ห่อหมกปลายอ ไปหอมข้อ เฮ็ดเป็นตามในโครงการทางนี้มีผลผู้คนรักกัน ก็สิปันพี่ปันน้องไปกิน หน่อมันก็สิปันพี่ปันน้องไปปลูกนะครับ อันนี้เป็นว่านเป็นสมุนไพรนะครับ เป็นสมุนไพรพวกภาษาบ้านว่าพิษกระบูนนะครับ เป็นว่านกระบูน พิษสำแดงเพิ่นว่านั่นน่ะนะครับ อันนี้บัก ตัวนี้ก็เป็นบักตูมซาอุ กับป่นกินกับลาบ
ก็ปลูกไป พอได้กินเลย หลายอย่างนี่ ไม้ต้นมะขาม กระบะหัว กระบะหัว อันนี้ก็แบบทำยัง
ปลูกอะไรแบบที่กำยัง
มีย่อม มีแกง ทุกอย่าง มีทุกอย่าง อันนี้ทุกอย่าง อันนี้
อันนี้ก็สวนสมุนไพร
สวนสมุนไพร
ว่านหางจระเข้
ว่านหางจระเข้
ว่านหัวไฟ
อันต้น เรียกว่าพลูคาว
ต้นพลูคาว พลูคาวเป็นสมุนไพรแนวไหน
เอากินแก้มะเร็ง
โอ้
ยาต้านโรคมะเร็ง แกงกินกับลาบงัว มันเป็นยาสมุนไพร ผักอีตู่ ผักบูรพา มีข่า
ข่านี่เป็นข่า
ข่าใหญ่
ข่าใหญ่เนาะ
ข่าใหญ่
ข่าใหญ่ ข่าใหญ่
มีข่ายานาง ข่ายานาง
โอ้ อันไหนทำไมมาแต่ก่อน ข่ายานางอยู่นี่
แม่น แม่น มีใบบอน
ใบบอนใส่ต้มไก่เนาะ
ใส่ต้มไก่
เท่าที่ย่างสำรวจเบิ่งกับเจ้าของบ้านเพิ่น ผมมาคำนวณเบิ่งแล้วอยู่นี่นั่น ทั้งพืชสมุนไพร ทั้งพืชกินได้ ทั้งพืชยืนต้น พืชล้มลุก รวมกันแล้วนี่ หลายกว่า 100 ชนิดอยู่นี่นะครับ มันมีทุกอย่างอีหลีนะครับ แนวกินแนวอยาก บ่ได้ไปเพิ่งรถพุ่มพวง
ม้วนของเศษของเหลืออยู่ในครัวเรือนเฮาเอามาปลูกผักปลูกหญ้าก็ได้จ้า เนี่ย ปลูกผักกะแยง ฝนตกมามันก็มีน้ำขัง มันก็สิบานเองมันนี่น้ำ เห็นบ่นี่นะ มันก็บ่ต้องไปเก็บอยู่ในนายาก จ้า สุดท้ายนี่ก็บ่มีหยัง ไปก็อยากมาแวะก็ได้เด้อ มีของฝากค่ะ ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า จ้า ขอบคุณจ้า
ขอบคุณครับ